สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับเมื่อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับตาเลี้ยงงัวครับ FC ตาเลี้ยงวัวฝันแม่นครับฝันเห็นผีผู้เฒ่ามากครับช้างใหญ่ครับ FC ช้างเผือก3หัวครับอุ้ยนั่น อุ้ยขนคิงลูกยาวเลยครับไก่ท่วงเลยครับ FC เนาะ ช้างเผือกใหญ่เดินเข้าบ้านครับแบบนี้บ้านเลขที่นี่ต้องมาแท้ๆงวดวันที่16นี่เนาะ ช้างเผือกนี่มากินกล้วยครับมากินต้นกล้วยของตาเลี้ยงงัวพุ่นอยู่ในสวนพุ่นครับ พี่สวนตาเลี้ยงงัวอยู่ทั้งพี่ครับ มา กินผักกินต้นกล้วยของตาเลี้ยงงัวที่ปลูกไว้ล่ะครับ แล้วก็ผีผู้เฒ่ามานำครับมาบอกเลขจะๆ3โตว หรือ2โตวเนาะครับเนาะต้องมาถามตาเลี้ยงงัวครับ สวัสดีครับตาเลี้ยงวัวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่
สวัสดีครับตา
คร
ะ
เลี้ยงวัวสัวัสดีครับ
บ
มาอีกแล้วกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง งวดวันที่16ครับฝันแนวไหนครับตาเลี้ยงงัวเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
โอ้ยฝันเมื่อคืนนี่เนาะว่าแหว
เมื่อคืนสดๆเลย
โอ้ยใจแม่นฝันเป็นตาย้านเว้ย
สดๆฮ้อนๆครับ
ฝันเป็นตาย้านหลาย มันเป็นจังซี่ตาน่ะนอนอยู่ก็ดว่าเนาะ
ครับ
นอนกลางเว้นในความฝันน่ะ แต่ว่าฝันกลางคืน
นอนกลางเว้นแต่ฝันกลางคืนครับ
กดว่า ฝันกดว่าพ่อใหญ่นี่นอนอยู่กลางเว้น
ครับ
ในความฝันน่ะแต่ความจริงฝันกลางคืนน่ะในความฝัน
ครับผม ครับ
นอนดิ้นอยู่เนาะ <coughs> ปะเทื่อนี่ แนมออกไปทางหนทางทางหน้าบ้านพุ่นนะ
ครับ
จนเห็นช้างตัวบักใหญ่หนึ่งนะช้างก็ช้างลอน
ช้างเผือก
ช้างเผือกช้างลอนช้างขาวๆนั่นนะ
โอ้ช้างขาวครับผม
สั่ง
บาดนี่เบิ่งจังหนึ่งเบิ่งไปเบิ่งมานั่นมันคือใหญ่แท้ ที่แรกมันเป็นหัวเดียวเบิ่งไปเบิ่งมา หัวโป่งออกเป็นสามหัวหัว
โอ้ปลงออกมาทีละหัวเลยบ่ครับ
มันโป่งออกมาเอา ช่วงเขามาที่แรกคือหัวเดียวพ่อใหญ่นั่นว่า
ครับ
เบิดเบิ่งไปมันมาคือมีสามหัว
สามหัว
ช้างขาว
ช้างเผือกขาวครับ อืม
มาโดดลวงมาใส่กกล้วยอยู่หน้าบ้านหักโปเปะโปเปะลงนะโอ้ย
ครับ
มุนเบิดเด้สวนข่อย ทางพ่อใหญ่ว่า
อืม ครับ
กกกล้วยข่อยว่าย่างดอกดูเลยว่า
โอ้ครับ
ไสล่ะเจ้าของคือว่ามาเอา พ่อใหญ่นั่นว่า
ครับ
บาทนี่มันออกจากต้นกล้วยมันดวงมาใส่บาทพ่อใหญ่ไร
ครับ
บาทนี่แล้วเฮือนกูสิเท่ขึ้นว่ามันยางวีวีเข้ามาใส่เลย
ครับ ย่างเจ้า
ดิ้วเข้ามาใส่
โอ้ครับ
คือสิมาตำเฮือนเฮานะ
โอ้
ครับ
มาฮอดแล้วมันก็หยุดจะโลดนะ
อืม
มันได้เอามือขึ้นบายหน้าต่างบาทของพ่อใหญ่นะเอาง่วงมันน่ะนะ
ครับง่วงง่วงบายหน้าต่างเลยลูบหน้าต่าง
ง่วงสามง่วงตีนอยู่จังซี่นะ
ง่วง
ครับ
โอ้ครับ
คือคนฟ้อนนี่
อืม
หัวว่า พ่อใหญ่ก็ได้ฮ้องเพิ่นเช้าเช้าซอยแน่ว่าซั่น บัดเถิงเตือบัดเห็นผู้เฒ่ามาได้ถืออีหยังก็แบบซับหัวมันนั่น
กอ
กอบ่
ครับ
ค่ะบ่
กอเกี่ยวหัวช้างล่ะครับ
อ๋อ
แบบกอหัวช้างน่ะ
คันกอครับผม
เราหลดพายแล่นมาใส่หมวกคือทหารนี่
อืมครับ
ครับ
หยุดแล้ววะ เราจังเป็นจักเว้าแบบไรหรอกภาษาของเขาคือเขมรนี่
โอ้
บ่บรกโปกเป๊กนั่นนะ
ครับ
ครับ
อืม
บาดมาหอดห้วย มาคือปล่อยมาจังสี่ทั้งตานั่นว่าโอ้ย
ครับ
เกือบมันเพ่เฮือนพ่อใหญ่ว่าพุ่นก็กล้วยพ่อใหญ่มวนเบิด
ครับ
ทั้งพ่อใหญ่ว่านะ
ครับ
อืม
บาดนี้โอ้ยเราว่าขอโทษเด้อเป็นตาว่าซั่น
ครับ
มันดุดมาเราว่า
ครับ
อืมครับ
มันดุดมา บาดนี้ก็เรียกว่าห่วยบ่ได้แล้วว่าซั่นต้องใส่ค่าเสียหายให้พ่อใหญ่แล้วก็กล้วยพ่อใหญ่หัวกันถอกเป็นเครือสามเครืออยู่หั่นมนเบิดแล้วว่าซั่น
ครับ
เอาใส่ก็ใส่พ่อใหญ่สิเอาหลายปานใด
ครับ
เราว่า
ครับ
ครับ
ข้อยสิให้เจ้า312เด้อเราว่า
ครับ
ห่วย
อืม ผู้เฒ่านั่นบ่ครับ
ผู้เฒ่า312บาทเข้ากันกับเลขบ้านพ่อใหญ่เลย
ครับ
บ้านเลขที่พ่อใหญ่นี่ก็312
312
แม่น
312
บาทนี่ เราก็ลงจากข้อสร้างอีกหลายบาทนี่
ครับ
เราเอาเหล็กงอๆนะ
ครับ
มาเท่าขี้ดินอยู่แล้วขีดหันขีดนี่ขีดหันขีดนี่ตามภาษาเราคุยกันกับพ่อใหญ่นะขีดแล้วแกอยู่น้ำขี้ดินนะ
ครับ ครับ
ครับ
บาทนี่ป้าตัวสังเกตเห็นเด็ก5 57เว้ย
57
57
ครับ
57
อืม
โอ้ยฝันแบบอัศจรรย์เว้ยสร้างขาวสร้างสามหัวอีก
57 ช้างขาว ครับ
บาดนี้พ่อใหญ่ก็เลยหูเมื่อขึ้นมาเนาะมาคิดเบิ่งว่าคือผันจังซี่บ่เคยฝันจักเทื่อเนาะเกิดมาเป็นคนจนเฒ่าปานนี้เนาะ
ครับ
หรือเพิ่นสิให้โชคกูบ่วะ
ครับ
ครับ
ห่วย บ่เคยฝันจักเทื่อเลย
กล้วยสามหวีก็กล้วยสามหวีโอ้กล้วยสามเครือเนาะเอา 93 ไว้นำก็ได้
กล้วยนี่ตีเป็นละเก่านี่คันมันสิเอากล้วย
ครับ ครับ เข้ากันกับช้างสามหัวแล้วครับ
สามเครือ
ครับกล้วยสามเครือ
กล้วยสามเครือกล้วยเก้า
ครับ
สามเครือนี่คือสามซะเว้ย
ครับคันถ้าแม่นแปลเนาะ
คันมันแปลได้
ครับ
ครับ
จังซี่ล่ะในความฝันของพ่อใหญ่ก็หลายว่า เกิดมาเฒ่าปานนี้บ่เคยเห็นช้างขาวจักเทื่อเนาะ
ครับ
เห็นแต่อยู่โหกมันลอยง่าย
ครับ
จังว่าคือมันสิมีโชคบ่มันแดนมาใส่เฮือนได้ไรบึบบึบบึบมาฮอดเฮือนมันก็หยุดจะเลย
ครับ
โอ้
มื้อสามมื้อมันก็จังซี่มันซ่าวใส่เฮือนนะ
ช้างสามหัวนี่บ้านเลขที่ตัวใดก่อครับ
312
312พุทธ
ค่าใส่เงินค่าเสียหายเพิ่นก็ให้312คือกัน
312
เพิ่นก็นับให้เพิ่นก็ได้นับเอา
เพิ่นเอาเหล็กก่อสร้างนั่นเขียนเลขให้ตัวใดก่อนนะ
โต57
57อืมครับ
57ส่งเพิ่นสิบ่เขียนดอกเพิ่นคุยกับพ่อใหญ่นี่เพิ่นเคลียร์ไปเคลียร์มา
โอ้ครับๆ
พ่อใหญ่เนี่ยเบิ่งข้องที่ดินนั่นคือจังเป็นเลขจังซั่นน่ะ
ครับ อ้าวผี
มันเป็นจังซี่ล่ะ
ครับผีผู้เฒ่าขี่ช้างเข้ามาในบ้านบ้านเลข
บ่ได้ขี่ช้างนั่นมันมาก่อน
โอ้ โอ้บ่ได้ขี่ช้างมาก่อนเลย
ช้างมาก่อนมาม้างกกกล้วยหักกกกล้วยกกเอี้ยเบิดนะ
ครับๆโอ้โอ้ครับๆๆอืม
เผิงเติบจึงเห็นเจ้าของเพิ่นแล่นมา
โอ้ครับๆๆ
ถือเด็กงอนั่นมาเลยนะ
ครับ
จังซี่ล่ะในความฝันนั่นเราบ่ได้มาพร้อมช้างเลย
ครับ
ช้างนั่นมันมาทำลายกกกล้วยพ่อใหญ่มูลเบิดจังซั่นนะ
อืมครับ
มันหลุดมา
มันหลุดมา
เลาว่ามันหลุดมาเจ้าของช้าง
เราว่ามันหลุดมา ขอโทษขออภัยเด้อเราว่า
ครับ
เราก็เสียเงินให้อยู่ดอก300กว่าบาท
ครับ
ครับ
นั่นๆไก่มันท้วงแล้ว
นี่ล่ะในความฝันนี่
นั่นอู้ไก่มันท้วงแสดงว่าเพิ่นสิมาฟังนำเด้นี่
ที่แรกนี่ช้างมันเป็นหัวเดียวเนาะ
ครับ
อยู่ต่อมา เบิ่งคักๆปงหัวออกเป็นสามหัว
โอ้ครับๆๆ
มันคือวิเศษแท้จังว่าพ่อใหญ่ว่า
อืมครับ
ตัวนี้วิเศษเลย
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเกิดมาก็บ่เคยเห็นช้างขาวช้างดอนจังซี่จักเทื่อบ่ง่าย
บ่เคยนะครับ ผมก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่เคยฝันจังซี่
ครับ
มีเทื่อนี่ล่ะฝันเป็นจังซี่จังว่าโอ้
โชคใหญ่
อันเป็นจั่งใดครับผีเจ้าที่เจ้าทางมาหาหรือยังครับนี่
แล้วเลย
บ่มาเลยเนาะครับเนาะ
มิดจีดีเลย มีแต่ช้างนี่ที่มา
ครับ
มิดซีรีเลย
หา
ครับ
มิดซีดีเลย
เจ้าที่อยู่ทั้งบุงทั้งหยังก็ได้ผีหิมมูล
บ่ มิด
ครับ
จริงๆ
ครับเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะมีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
บ่มีแล้วก็หูเมื่อเลยติ
โอ้รู้เมื่อเลยครับ
ก็เลยจื่อไว้ใส่ใจนี่ติก็พอดีบ่าวแอมมาหานี่ล่ะ
ครับ ครับกดไลก์กดแชร์ครับบ่เป็นหยังครับตาเลี้ยงวัวบ่ต้องถือก็ได้ครับนี่ครับตัวเลข ครับผมเอาไผสิถามหยังอีกครับ
บ่มีหยังแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับตาเลี้ยงวัวครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
คร
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณ
ับ
ค่ะ
ตาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
3 312ครับแล้วก็กล้วยเก้าเครือครับ3เออกล้วย3หวีกล้วย3เครือ
กล้วยสามเครือ
ครับตีเป็น93ครับแล้วก็ผู้เฒ่าเอาเหล็กขอสร้างเขียนใส่ขี้ดินให้เป็น5757ครับขอให้มีโชคใหญ่กับตาเลี้ยงงัวครับประจำงวดวันที่16ครับ FC กดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวมื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุครับ